ผู้ใดแน่ท่าทางเสียน้ำสีเลย นั่นละพอสลอผู้นี้ล่ะเข้าใจไหม ที่บริหารพวกกูอยู่แต่ละคน เข้าใจไหมแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง กูซื้ออดิศักดิ์ ธานีเนียมนะตอนนั้น ขอชอนอชอกูบอกเล่ามัด พี่เทียนมาสอบเบิ่งดีแต่ละอย่างมาเนี่ยมีปัญหาแล้วมา จนฮอดพอบัวคนแรกอยู่ซื่อสมบัติกู จนฮอดพอบัวคนปัจจุบันเข้าใจไหมแต่ละเรื่องแต่ละเล่าที่ว่าอยู่ในรอดจออุดรธานี สอบซะก่อนว่า เข้าใจไหม แล้วที่นี่นี่มันไปคุยกันอยู่ในห้องอันนี้ ห้องคอมพิวเตอร์นี่สนุกเกอร์ แล้วมาเกมขับรถ ตัวนี้ครับอาจารย์ เขาจะเล่นเอาชีวิตกัน ถึงกับเล่นเอาชีวิตนี่เนี่ยเกม เข้าใจไหม นี่แหละโตล่าอาณานิคมของแท้ อย่ามั่วนะเนี่ย สูอย่ามั่วนะบอกกันเรื่องเกม GAME เนี่ย เข้าใจไหม ฟังเสียงนี่ปิดประตูอีสานมา เอาไหม เดี๋ยวกัน มึงไล่เมียมากนะ ไล่เมียมากให้ไปอยู่กับมันเลยคนไทยนะ แล้วดูในสิ่งที่เราไปแต่ละที่ แล้วทีนี้ใช่เราจัดให้คนลาวที่ว่าเรียนมอท แล้วทีนี้มันรวยอยู่แล้ว ว่าคนละอย่างครับ แร่ทองคำไม่ใช่น้อย ประเทศลาว แร่ทองคำมีเยอะนะมึง สั่งรู้นะ อยู่ที่ประเทศลาว แร่ทองคำล้วนๆนั่นน่ะ ดูดีๆแล้วนะ ตั้งไม่ใช่ตั้งแต่รายการล่อนแร่ ดูดีๆแล้วนะ นู่นแร่ทองคำเหรอ แล้วต่อไปทองคำเชื่อไหมสวิตนะมันนั่นแต่ถ้าไปตกที่สหรัฐอเมริกาคือมันไปไม่ถึงไง มันมีในวงศาคณาญาติเฉยๆแล้วนะ ประเทศลาวรวยแล้วนะ ประเทศลาวรวยแล้วรวยทองคำ ของจริงแล้วนะ แล้วภูเขาทั้งลูกนั่นนะแล้วทีนี้ นาย ประพจน์ช่างดีใช่ไหม มาบอกว่าฝังเพชรฝังพลอยไว้ตอนเล่นกันกับอะไรนะสงครามโลกครั้งที่สองทองสี่โอ้ งี่เง่า หนาลงไปเลย เข้าใจไหมว่า ปกครองลูกของแท้ ไม่ได้เกี่ยวหรอก ส่งเวียดนาม เอาคนกลุ่มนี้ถ้าคนกลุ่มนี้วิ่งภายในเขต แล้วก็ให้ไปตรงที่มึงไปมา ไม่มีตบหัวแล้วรูปหลังนะรุ่นนี้ อยู่ดีกินดี เข้าใจหรือเปล่า ไม่ลูกพี่มันได้กินแล้วไงสุดยอดของมนุษย์คนแล้วเนี่ยห้าสัก ใครไม่เคยกินปลาซาบะพูดเลย เอ๊ะ กูถามลูกพี่กัน เฮ้ย ลูกนั่งลูกนั่งลูกนั่ง ลูกพี่ ลูกพี่เคยกินปลาแซลมอนไหม ยัง ลูกพี่ยังไม่ได้กินปลาแซลมอนเนี่ยนะ บักซักจะไปซื้ออยู่แมคโครวัดสกลนครมากินหน่อยไหมปลาแซลมอน เอาไหม สุเคยกินไปปลาแซลมอนย่างไงนะละ นี่แหละเขาเอิ้นจุดสุดยอดของคนแล้ว เอาใจไปกินปลาแซลมอนกินเนื้อโคขุนพ้นยังคำ เข้าใจไหม สุเคยกินไปปลาแซลมอนย่างไงวะ สุฝันเติงอะไรอยู่บอยู่โรบินสันนะ สุไปซื้อมากินร่องเบิงปลาแซลมอน เข้าใจไหมกูซื้อมากินแล้วไว้นั่น บ่ได้แตกต่างจากปลาญี่ปุ่น เข้าใจไหม ปลาแซลมอน พูนว่ายน้ำตั้งแต่อะไรนะที่เรียกสวีเดนไหมว่ายขึ้นไปนู่น อันนั้นเรื่องจริงนะเหรอเนื้อปลาแซลมอนเหรอ ผู้ใดว่าเคยกินซื้อมากิน ตะกี้ปลาหมึกพี่ รุ่นพี่ซื้อมากิน เห็นไหม ปลายังก็เอิ้น <laughs> โอ้ย โอ้ยคือคนพิการ ปลา ก็ บ่แม่นมันปลาคาบกูเตะชุมปากเลย โอ้ยสมเวียดนามสมหาเนี่ย ปลาสะโดนะเข้าใจไหม อยู่บ้านดุงนะ อันนี้มันเป็นเนื้อสดๆปลาสะโด เข้าใจไหม บ่ต้องทำท่าเพี้ยนบ่ต้องทำท่าเคี้ยนหรอกยัดเอ้ยจะมาบริหารนะเข้าใจไหมนี่แหละของแท้ เข้าใจไหม ไปแม่งนานแล้ว อาจารย์มีอะไรไหม ไอ้นี่มันบอกว่า มาสี่คนแม่มึงเอ้ยแค่นั้นมันบอก แค่นั้นล่ะ เข้าใจไหมงั้นบริหารกูไม่ได้ดอกเข้าใจไหม เห็นไหม แล้วชุดอนุรักษ์เฮาพากันไปซื้อยันว่า สกลนครหมอฮัม ฝรั่งนี่นอนอยู่ไหนวะเนี่ย มันนอนอยู่ไหนวะเนี่ย นอนมันรู้สึก ฝรั่งขี้นกรู้จักนั่นวะ บักสีดานะพันขี้นกน้อยๆนะ ตั้งแต่บักสีดาหินนั่นเอามาจากประเทศลาวเลยก็จะว่า สีดาหินเนี่ยเห็นไหม เข้าใจไหมเอามาจากประเทศลาวเลย เข้าใจไหม ว่ากูคนลาวแท้ๆนะแต่ว่าลาวเสื้อจีนเนาะ ลาวอีสานเนาะนี่ไปสนใจยังสู้ เข้าใจไหม ดีแล้วยัง มื้อนี้บ่ได้พกปืนไปเฮ็ดงานนะบ่มีเห็นบ่บ่มีจักคนพกปืนไปเฮ็ดงาน ปืนบ่มีลูก สกลนครบ่มีเนาะกันซ่าเนาะ แต่ว่าเศร้าก็6 เดือนแล้วครับนั่นอัตโนมัติ เข้าใจไหมลูกแดงเศร้าแล้วว่า ลูกพิน มึงคุ้มไม่ได้เด้อเพราะว่าลูกแดงมันเข้าฟังเล่าดูเด้อ ทาลีนะของบักรักไทยนะเอ้ย ว่าบักรักไทยมันข้ามไปฟังเล่าตะกี้นะ รักไทยสารแสนนะ เข้าใจไหม เรียบร้อยว่าสีกทีมนั้นว่า พอสักคอให้แล้วสกลนคร คิวว่าง3ไปเบิ่งงานเบิ่งงานเรียบร้อยแล้วว่า เบิ่งงานแล้วว่าไทยอิตาเลียน ปลาเสือดำนะเขาเจ้าเอื้อน อยากเบิ่งงานบางไหนอีก มื้ออื่น อยากเบิ่งเอสุตีเพชร โอเค เอสุตีเพชรพรุ่งนี้นัดกันเวลาเท่าไหร่ อาจจะได้อัดวิดีโอให้ดู เคยดูหรือยังลูกเดี๋ยวพ่อสั่งจะเล่านะ ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินพูดแล้วพ่อสั่งไปเนาะ โอ้ยเครื่องผลิตได้ มือหนึ่ง500เครื่องหรือเท่าไหร่วะกูลืมละครแมง จักเครื่องอะสู400เครื่องบักใดวะจำได้วะจำไม่ได้คนวะ เครื่องผลิต นั่นแหละมันมีคนพูดให้ฟังอยู่ ล่ะ ล่ะ แล้วก็เทส จดไว้ยันว่าคนจดไว้มียันว่าแต่คนอื่นมาบอกแทนมาได้ครับ แค่นั้นแหละผลิตเครื่อง มืออื่นบางอีสูตีเพชรมืออื่นเราจะอัดวิดีโอ ต่อไป ขอลูกพี่กันพี่เฮ็ดได้ แล้วก็อัดวิดีโอตอนทดลองกันขับสดๆได้ ให้ลูกน้องเบิ่งสกลนครหม้องเดียวได้ ดีๆได้เอาคันใดก็ได้ได้ แค่นั้นน่ะ เขาเจ้าส่งฮอดเหรียญวัดใจกันน่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม แล้วพระบ่ได้มีเพิ่มจักเทื่อ เข้าใจไหม เหรียญเจ้าคุณกูเท่าใดวะ เหรียญเจ้าคุณก็อีสอนว่าข่อยบอกเลาโทรมาหาเลาจั่งเทื่อสำบายดี เลาสิรู้เลยมันสิขึ้นเลยนะ ให้เอาเก็บไว้โดนเลยว่าซั่นเหรียญสำบายดีบ้าแล้วทางคุยฝั่งลาวไปเวียดนาม คนไทยบ่คุยบ่ เวลาเดือดร้อนค่อยฮอดบักบุญยฤทธิ์ผิวอ่อนบ่แม่นบ่แม่นฮอดบักบุญยฤทธิ์ไทยวิจิตรศิลป์ มันสิประกาศไปเลยไทยวิจิตรศิลป์ พอมาคล้องลูกนะเพื่อน ฮอดวิจิตรซี่เห็นวิจิตรซี่ไหม ไทยวิจิตรศิลป์เห็นแล้วแล้วนะแค่นั้นนะ ไล่คดีว่านั้นว่าอายัดไว้แล้วนะ โอเค